คือน้องก็จับห่วงยางแล้วค่อยๆพากันลากเข้ามาข้างใน
โอ้
โอ้ชื่นชมชื่นชม
ย ต้องขอบคุณพี่เขาจริงๆ
เออส่วนน้องๆนะลูกเข้าใจว่าเด็กผู้ชายเนี่ยวัยสิบสอง สิบสามตกปลาเป็นกิจกรรมที่สนุก
อืม
ช่วงนี้งดได้งดก่อน
ครับ
ไปเล่นอย่างอื่นก่อนไปหาอย่างอื่นทำดีกว่า
เออมันเป็นช่วงน้ำมาเยอะไง
จริงค่ะ
แล้วมันหลากปริมาณน้ำเยอะขนาดนี้
อืม
อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับช่วงหน้ากลับมาถือว่าสิ้นสุดการรอคอยใครที่รอเคาะมาตรการในการรับเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท
มาแล้วใช่ไหม
ล่าสุดเคาะออกมาเรียบร้อยแล้วครับ
บ้านและสวนแฟร์ Living Festival งานแฟร์ที่รวมของแต่งบ้านเยอะที่สุดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง ห้า พฤศจิกายนนี้ที่ Impact เมืองทองธานี จองบูธโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สาม หนึ่ง ศูนย์
ถึงคุณที่ให้ใจไปกับครอบครัว ความฝัน หรืออนาคต ไม่ว่าคุณจะให้ใจไปกับอะไร แต่ถ้าเป็นเรื่องรถ โตโยต้าให้ใจไปกับคุณมากกว่าใคร พร้อมรับโปรโมชั่นมากกว่าใคร อะไหล่แท้ ลดสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนยางแบรนด์ชั้นนำ ลด หนึ่งพันห้าร้อย บาท วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ที่ศูนย์บริการโตโยต้า โตโยต้าให้ใจให้มากกว่าใคร
มาม่าเปิดรหัสครับลุ้นรับ iPhone สิบห้า เครื่องนี้ นี้ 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 หกสิบ วัน หกสิบ เครื่อง เปิดรหัสครับข้างถ้วย สแกน คิว อาร์ Code ส่งรหัสผ่านไลน์ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หกสิบ วัน หกสิบ เครื่อง
ยิ้มเธอดุจนางสวรรค์ ยิ้มแย้มเห็นฟันสดใสเรืองรา
เพราะคุณค่าสมุนไพรโอเคเฮอร์เบิลไง ยาสีฟันที่น้องใช้เอง
สุขภาพปากดังนางฟ้าเหงือกฟันละลาหอมเย็นสดชื่น โอเคเฮอร์เบิลเราใช้กันหอมเย็นเหงือกและฟันดูแข็งแรง
ดูแลช่องปากใช้นิดเดียว ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิล
ว้าว ตรงนั้น ตรงนี้ ไหนล่ะริ้วรอย
เค เอ Aging Pro ด้วยส่วนผสมชั้นนำของโลก ช่วยลดริ้วรอย ให้ผิวดูอ่อนเยาว์
ปูเลือก เค เอ Aging Pro มือโปรเรื่องริ้วรอย
ถ้ารังแคกลับมาบ่อยๆ ไม่ต้องทน ใช้ Clear Generation ใหม่ คิดค้นโดยผู้เชี่ยวชาญด้านหนังศีรษะ ด้วยเทคโนโลยีช่วยขจัดรังแคที่ดีที่สุดของ Clear และซุปเปอร์วิตามิน สิบ เท่า ช่วยปกป้องจากรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Clear Generation ใหม่
เลี้ยงลูกไม่มีสูตรสำเร็จเดียว แต่นมสูตรเดียวที่กี้มั่นใจ Hi คิว ยู เอช ที สูตร ดี เอช เอ สูงขึ้น และ Gross แอล ซี ฟอร์ สองเท่า ต่อด้วยสูตรให้คิดเอง สูตรให้ท้าทาย กี้ว่าใช่ ลูกว่าชอบ
ไออาปาเช่
เดี๋ยวสิ จะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
ยาแก้ไอตราอาปาเช่และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อมบอกแล้วไงไออาปาเช่
เลือกซองที่ชอบดื่มเมื่อไหร่ก็ใช่
จะเลือกอย่างที่ฉันชอบ
หอม
เลือกซองที่ชอบดื่มเมื่อไหร่ก็ใช่ เลือกเนสกาแฟ
ดาวนี่ ร้อนจัง เหงื่อก็ออก แต่ชมไม่กลัว เพราะความหอมสดชื่นของดอกไม้ มี Essential Oil สกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดาวนี่ สดชื่นช่วยปกป้องกลิ่น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สูตรใหม่ plus กว่าเดิม ครั้งแรก สกอตรังนกแท้รอยัลโก บี สาม plus plus รังนก และวิตามิน บี สาม เข้าด้วยกัน วิตามิน บี สาม มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาท สูตรใหม่ สูตร บี สาม plus ลองเลย
ฝันอยากตื่นมาผมสวยแต่ต้องสลาย เพราะผมเสียเปราะขาดร่วง ใช้แพนทีนสูตรผสานไมโครโปรวิตามิน ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียเปราะขาดร่วงถึง สิบ เท่า ผมแพนทีนสวยได้ไม่หงอโชค
จะเตรียม present หรือจะเลือกพัก ถ้ามีเรื่องให้ต้องคิด พัก ให้คุณได้เคลียร์ความคิด คิดจะดื่มน้ำ ดื่มคริสตัล
เพื่อนที่คอยช่วยบรรเทา ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์ เพื่อนที่พร้อมไปไหนไปกัน ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัว ยาดมคู่ใจ ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน
กาแฟอาราบัสสปีด ทรี in วัน หอม หอม ติดจมูก แบบกระป๋องก็เข้ม อาราบัสสปีดหอมเข้ม คุ้มค่าท้าลอง
เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟันด้วยส่วนผสมของสมุนไพรและโพแทสเซียมไนเตรต จากการทดสอบพบว่ารู้สึกช่วยลดการเสียวฟันได้ดี สุขภาพช่องปากก็ดีดีหลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริงๆค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทย
สนับสนุนโดย Air Carrier Copper สิบเอ็ด ล้ำกว่าเดิม สั่งงานได้ทุกที่ผ่านมือถือ แม้อายุมากขึ้น ชีวิตก็มีความสุขเสริมด้วย Ensure Gold ที่มี เอช เอ็ม บี แบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่ง ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจจากบริษัทถ้วยทองโอสถจำกัด อยากกินเนเจอร์กิฟต์ทีไร เธอก็ชงมาให้เนเจอร์กิฟต์ดื่มอร่อย ดื่มได้ดื่มดี สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ยอดขายอันดับหนึ่ง แปด ปีซ้อน
เจ็ดโมงสี่สิบห้านาทีนะครับคุณผู้ชมอดใจรออีกนิดเดียวอีกแค่อึดใจเดียวเท่านั้น
ค่
ครับ
เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยตามรายงานบอกว่าอาจจะมีการประชุมเคาะกฎเกณฑ์ต่างๆในการรับเงินดิจิตอลวอลเล็ตใครได้ใครไม่ได้ใช้ได้แบบไหนพื้นที่สี่กิโลเมตรจริงไหมขยายหรือ
ะ
ฮะ
เปล่าเดี๋ยวมีรายละเอียดแน่นอนครับแต่ว่าจะพาไปดูเหตุการณ์เศร้าสลดใจเกิดขึ้นในพื้นที่ปราจีนบุรีกันหน่อยฮะน้องชายไปทำงานอยู่ร้านเนื้อย่างครับก็เจ้าของเนี่ยบอกให้ไปช่วยตัดแต่งกิ่งไม้มันยื่นล้ำเข้ามาเขาก็ตัดตัดตัดปรากฏจังหวะหนึ่งที่ตัดแต่งกิ่งอยู่นั้นไปตัดโดนสายไฟแรงสูงฮะแล้วมีดเนี่ยมันเป็นมีดด้ามเหล็กครับพี่ต้น
อืม ค่ะ โอ๊ ย ค่ะ
ไฟช็อตน้องชายเสียชีวิตเลยครับ